เดินออกไป
เดินออกไป เดินออกไป
เอามาตรงนี้ เสร็จแล้วมาตรงนี้
โอ้เพิ่งกินข้าว ติวเลย ติวติวเลย
มา
ผมคอยดูชัยรัตน์กู
10 ครั้ง10 ครั้งชนะต้องหนักหน่อยชนะ
เช็คชื่อ หนึ่งเร็ว ไอ้หนึ่งเช็คชื่อเร็ว
เอามาเร็ว ไหนดูสิเรียบร้อยไหม เรียบร้อยมานี่
เจไม่ขึ้นมาเลยดีกว่า
เรียบร้อยมานี่
เจไหนวะ
ไหน
คันหาง
อยู่บ้านครับ
อ้าว
ไปเลย
เรียบร้อยไหมไปเอาเดินไป
ครับ10 รอบครับ10 รอบครับ เอาเลยคงถึงเสานับหนึ่ง
หนึ่ง
สองก็เร็วกว่าครับ3แล้วก็3แล้ว4แล้วก็4แล้ว5 6ไอ้ก็6แล้ว7
เฮ้ยไอ้คงมึงห้าอยู่ไอ้คงนี่มึงหกไอ้คง
10แล้วไอ้คง6อยู่นี่
รอบที่7แล้วคงรอบที่7
7แล้ว
หกหกหกแล้วหกแล้วเออ หกแล้ว
ยัง
ยัง
ยังเลย
มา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 
โดนมานี่ไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ชื่อ
เฮ้ยเดี๋ยวมานี่
ไม่ใช่ชื่อ
เช็คชื่อ
หนึ่ง
ถึงพื้นบัสถึงพื้นบัสบัสมือถึงพื้นบัส ถึงพื้นไอ้แฮมถึงพื้นแฮมแฮมถึงพื้น
มามามา
ไม่ถึงพื้นเลย
ไอ้แฮมไม่ถึง
เฮ้ยแฮมไม่ถึงพื้นเลย
แฮมไม่ถึงพื้น เฮ้ยครับบอดี้สแลมเรียบร้อย
เออลุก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 
ชัยรัตน์อาจารย์ชัยรัตน์
ชัยรั
มาเลย
สรศักดิ์
ชัยรัตน์กับสรศักดิ์เอามาเลย
บัสเป็นไร
โอ้10 ได้
เอาจับมันด้วยจับมันด้วย
เฮ้ยมือถึงพื้นด้วยหนึ่งโอ้เร็วงี้แหละตายเร็วสองตายเร็วอ่ะ
สาม
สี่
มันเจาะหรือเปล่า
ห้า
หก
หกเองไง
เจ็ด
7 8 8
เฮ้ยอีกสองรอบอีกสองรอบ
อีกสองรอบอีกสองรอบ
อีกสอง
แมันสั่นเลย อีกสองรอบเว้ย สองรอบยังไม่เสร็จเลย
อีกสองรอบอีกสองรอบ
9 10
มานี่มานี่
ไอ้หนึ่ง
ไอ้หนึ่งไอ้
ไอ้หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
บอดี้สแลมครับ
มาไม่เรียบร้อยทุกทีมา
20เลยอาจารย์
ครับหลายครั้งแล้ว
อาจารย์
สี่แล้ว ติดพื้นเลยติดพื้นเลย
โอ้
ติดพื้นเลย เจ็ดเจ็ดอยู่เลย
8
แปดอยู่เลย
9
เฮ้ย
เจไม่มาเลย
เอาใครไม่เรียบร้อยนี่ให้ปรับปรุงตัวเรื่องผมยาวนะครับไปฝึกงาน นะครับ เตรียมตัวไปตัดผมสั้นนี่มีอยู่ 2-3 คน ต้องรีบตัดผม ยังไงมันต้องตัดเพราะว่าต้องมารับใบฝึกตัวอยู่แล้วนะครับ
วันอังคารก็ต้องเข้าค่ายยังไงก็ต้องตัด
ให้เข้าค่ายอะไรรอดอ
ครับ